เจริญพรผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ร้อยเจ็ดพอ อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์จะขึ้นไปที่ภูเขา เดนเดนฮอลล์ เรื่องปฏิจจสมุปบาทนี่อยู่ตรงไหนก็ปฏิบัติได้นะ ถ้าพอเราจับหลักตอนปลายทางก็คือ เรื่องของไม่มีอุปทานนะ คือไม่มีฉันทะราคะหรือไม่ได้มีความยึดมั่น ว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์ของเรา ภูเขาเดนเดนฮอลล์อะไรนี่ของเรานะแล้วก็ไม่ได้มีเรานั่งอยู่ตรงนี้นะ การปฏิบัติก็จะกลับมาที่การเจริญสติ กับชีวิตประจำวัน นะอย่างก้นกระทบพื้นนี่มันก็แค่ just just touch นะเท้ากระทบพื้นมันก็แค่ just touch แค่แค่รู้สึก ไม่ได้มีว่าเรารู้สึกนะนี่ก็มากันทั้ง ชาวสวิสชาวศรีลังกาชาวเวียดนาม ในในกระเช้าด้วยแหละอยู่กันหลายชาติแต่มันก็ไม่ใช่ใคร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 รู้สึกนะ แค่แค่ แค่ just ลงไป just touch เฉยๆ just feeling just awareness แค่มีความแค่รู้สึกเฉยๆ ไม่ไม่ใช่เรารู้สึกไม่ใช่เรามีสติด้วย คือตุปทานมันไม่เข้ามา นี่เป็นหลักปฏิบัติกับชีวิตประจำวันเลย เพราะในกายเวทนาจิตธรรมใช่ไหมก็สักแต่ว่าอาศัย เป็นที่ตั้งแห่งรู้เนี่ยเพื่อไม่เป็นที่อาศัยของตัณหาทิฏฐิแล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นใช่ไหมก็คือไม่มีอุปทานใช่ไหม นั้นสติปัฏฐานสี่กับชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็ได้ทุกที่นะ ไม่ใช่ว่าต้องนั่งในโบสถ์ถึงจะภาวนาได้นะ ในกระเช้านี่ก็ภาวนาได้นะ ถ้าไม่มีอุปทานใช่ไหม แล้วก็ไม่มีอุปทาน ว่าอะไรเป็นของเราในนี้ สักอย่างเดียวเนี่ยมันจะไปก่อกรรมได้ไงล่ะมันก็จะกลับมาที่หลักเดิม ที่ว่าเมื่อไม่ก่อกรรมก็รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว จะพบว่า ท้ายสุดของการปฏิบัติธรรมจะมีคำเดียวกันเสมอนะที่ย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว แต่ชาติสิ้นเพราะอะไรเมื่อเข้าใจปฏิบัติก็ต้องภพสิ้นไง นั้นพระสารีบุตรก็ตอบพระพุทธเจ้าแบบนี้เหมือนกันนะ ที่ท่านถามว่าเธอรู้ไงว่าชาติสิ้นแล้ว ข้าพเจ้ารู้ว่าชาติสิ้นเพราะภพสิ้นเนี่ยนะ จะปฏิบัติมาทางไหนต้องมาจบที่ปลายทางเหมือนกันนะ ชาติสิ้นแล้วคือนั่งอยู่นี้ก็ไม่ได้ไปเกิดบน สวรรค์หรือนรกที่ไหนนะ เพราะว่าไม่มีการก่อกรรมใช่ไหมภพสิ้นก็คือไม่ได้ไปก่อกรรม แล้วก็ที่ไม่ก่อกรรมก็เพราะอุปทานไม่มีภาษาก็ตอบอย่างนี้นะที่ไม่ได้ไปยึดมั่น ที่อุปทานไม่มีก็เพราะว่าตัณหาไม่มีนะไม่ใช่ว่าอยากได้กระเช้าอยากได้บ้านบนภูเขาในท่าหออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะตัณหาไม่มี ตัณหาไม่มีก็เพราะว่าพระสารีบุตรก็ตอบเพราะข้าพเจ้าไม่ได้เผลอเพลินในเวทนา พอเห็นเวทนาทั้งหมดเนี่ย ประชุมมาที่ความทุกขลักษณะนะคือไม่คงที่ เป็นเหตุปัจจัยแล้วก็แปรปรวนใช่ไหม งั้นถ้าเวทนาทั้งหมดเป็นทุกขลักษณะแล้วจะไปยึดกับมันทำอะไรจะไปอยากได้ทุกข์ไปทำอะไร จะไปหลงรักทุกข์ไปทำอะไรใช่ไหม นั้นเมื่อ ตัวไม่เพลินในเวทนา สุขก็ไม่เพลินก็ไม่มีราคะ ทุกข์ก็ไม่เพลินก็ไม่มี โทสะนะ แล้วก็ อุเบกขาก็ไม่เพลินก็ไม่มีโมหะ ไม่เพลินในเวทนาตัณหาไม่มีอุปทานก็ไม่มี ภพชาติก็ไม่มีนะมันก็มาจบลง ที่เดิม กันทุกครั้งตรงนี้นะตรงตรงปลายทางของการเคลื่อน ก็ พวกเราน้อมมาดูตรงปลายทางไว้เสมอๆคือคำว่า ดูชัดว่าชาติสิ้นแล้วเนี่ย ก็ ภาษาระเบิดก็บอกกับพระอานนท์นะก็ดูคำเดียว ความดับแห่งภพเป็นนิพพานนะก็คือไม่ก่อกรรม ก็ภาวนาไว้ในใจนะหลวงพ่อก็ภาวนาไว้ในใจที่มาพักอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ ภาวนาในใจข้อเดียวแล้วไม่มีหลวงพ่ออำนาจที่สวิตเซอร์แลนด์เลย แล้วจะก่อกรรมคล้ายๆแล้วก็ดูในใจนะ ว่าตรงนี้ไม่มีกรรมดีกรรมชั่วเลยจะไปเกิดสวรรค์นรกตรงนี้ได้ยังไง มันก็เหมือนในกระเช้านี่ก็ว่างเปล่ามาก่อนก่อนหลวงพ่อจะมานั่งมันก็ว่างนะ แต่ถ้ามานั่งแล้วไปก่ออุปทานภพชาติมันก็ไม่ว่างแล้วมันก็มีสวรรค์นรก ตรงนี้แหละในกระเช้าเนี่ย แต่กระเช้ามันว่างแต่ถ้านั่งแล้วไม่มีหลวงพ่ออำนาจนั่งใช่ไหม ไอ้อุปทานมันก็ว่างไปด้วย กรรมมันก็ว่างไปด้วยตรงนี้นะไอ้กรรมดีกรรมชั่วมันก็ว่างไปด้วย ชาติที่จะเกิดสวรรค์นรกตรงนี้มันก็ว่างไปด้วย มันมันมันไม่ได้มีมาก่อน อันนั้นก็ดูปลายทาง
Vô vô lập vô vô.
ปลายทางไว้เสมอ เสมอ
Ừ, tính đi chuyến kia hả?
Không có đâu, mình mình đi ra.
Nó mình còn nó còn đi lên nữa mà.
อันนี้ก็ พวกเราก็ ตั้งใจปฏิบัติเรื่องปฏิสุบาทนะเรื่องของ
Nó đi xuống hả?
Đi xuống, đi xuống.
ของของการทำในใจ
Ông anhบอกว่า Mittelstation
แล้ว
Nó, nó, cái này chưa tới.
Chưa tới hả?
Dạ.
ว่าอุปทานไม่มีภพก็ไม่มีชาติก็ไม่มีนะอยู่ที่ไหนก็ ปฏิบัติได้นะ
Đâu có giờ rồi rồi nè cô.
ก็ขอ อนุโมทนากับทุกท่านนะ
Nein, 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 cái này nó Mittelstation này
ให้ปฏิบัติให้ถึงมรรคผลนิพพานในชาตินี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญนะ
Sass. Sass. Cái Bahnhof thôi.
Mình mình phải đi.